ข้อ ยี่สิบ ครับ ถ้า x บวก y เท่ากับ สองร้อย แล้วให้ค่าสูงสุดของ x y เท่ากับ a และค่าต่ำสุดของ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ b แล้วจงหาค่าของ b บวก a ข้อ a หมื่น ข้อ b สองหมื่น ข้อ c สามหมื่น ข้อ d สี่หมื่น อืม อ่ะจากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ครับ เรารู้ว่า x บวก y เท่ากับ สองร้อย ดังนั้นเราสามารถเขียนได้ว่า y เท่ากับ สองร้อย ลบ x ถูกไหมครับ ย้าย x ไปลบฝั่งนี้นะครับ อ่า ดังนั้น เราอยากรู้ค่าสูงสุดของ x y ครับ เราก็บอกว่า x y นะครับ ก็เท่ากับ x คูณกับ สองร้อย ลบ x นะครับ ซึ่งก็เท่ากับ กระจาย x เข้าไปครับ เป็น สองร้อย x ลบ x กำลังสองนะครับ เราอยากรู้ค่าสูงสุดนะครับ อยากรู้ค่าสูงสุด ดังนั้นเราต้องจัดให้อยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์นั่นเองนะครับ ทีนี้กำลังอ่าหน้าหน้าพจน์ดีกรีสองเป็นลบอยู่นะ เราดึงลบออกมาครับ เหลือในวงเล็บเป็น x กำลังสองลบ สองร้อย x นะครับ อยากได้กำลังสองสมบูรณ์ครับ จัดมาจัดรูปใหม่นะครับ x กำลังสอง อันนี้กำลังสองอยู่แล้วครับ ลบด้วยสองหน้าหลังครับ แยกเป็นสองคูณกับหนึ่งร้อย x ครับ เราก็บวกหลังกำลังสองเพิ่มเข้าไปครับ คือบวกหนึ่งร้อยกำลังสองเพิ่มเข้าไป ทีนี้เนี่ยบวกหนึ่งร้อยกำลังสองเพิ่มเข้าไป ตรงนี้สัมประสิทธิ์ข้างหน้าเป็นลบถูกไหมครับ ถ้ากระจายเข้ามาจริงๆ คือเหมือนเราลบหนึ่งร้อยกำลังสอง แล้วต้องบวกหนึ่งร้อยกำลังสองออกมานะครับ ต้องระวังนิดนึงเนาะ เพราะว่าเครื่องหมายตรงนี้เป็นลบนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราดูเหมือนเราบวกเข้าไปแต่อย่าอย่าอย่าลืมครับว่าตรงนี้เครื่องหมายเป็นลบ ความจริงคือเราลบหนึ่งหมื่นนะหรือลบหนึ่งร้อยกำลังสองนะครับ ถ้าเราลองกระจายออกมาแล้วเราต้องบวกหนึ่งร้อยกำลังสองเพื่อที่จะให้มันตัดกันไปนะครับ อ่า นี้ตรงนี้ครับในวงเล็บเราก็จัดได้ว่าเป็น อ่า เป็นลบของหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองนะครับ หน้าคือ x หลังคือหนึ่งร้อยนะครับ แล้วบวกกับหนึ่งร้อยกำลังสองอีกทีนึง หรือเราสลับที่การบวกนิดนึงนะครับ ก็กลายเป็นหนึ่งร้อยกำลังสองนะครับ ลบด้วย x ลบหนึ่งร้อยทั้งหมดกำลังสองนั่นเอง โจทย์อยากทราบค่าสูงสุดนะครับ บอกค่าสูงสุดของ x y เท่ากับ a ดังนั้นค่าสูงสุดเนี่ย อันนี้จะมีค่าสูงสุดได้ก็ต่อเมื่อก้อนหลังมีค่าเป็นลบน้อยๆ ถูกไหมครับ ก้อนหลังเนี้ยมีค่าต่ำสุดคือศูนย์ดังนั้นค่าของ x y จะสูงสุดก็ต่อเมื่อก้อนหลังน้อยสุดก็คือศูนย์นั้นค่าสูงสุดก็คือหนึ่งร้อยกำลังสองก็คือหนึ่งหมื่นนั่นเองครับ ตอบว่า a คือหนึ่งร้อยกำลังสองคือหนึ่งหมื่นนะครับ อ่ะ ต่อมาครับเราหาค่า b บ้าง บอกว่า b คือค่า ต่ำสุดของ x กำลังสองบวก y กำลังสองนะครับ ทีนี้อ่ะจากสิ่งที่โจทย์กำหนดมาครับว่า x บวก y เท่ากับสองร้อยแล้วก็ยกกำลังสองทั้งสองข้างถูกไหมครับ จะได้ว่าจะได้จะได้มีพจน์ที่เป็น x กำลังสองกับ y กำลังสองครับ ดังนั้น x กำลังอ่า x บวก y ทั้งหมดกำลังสองคือสองร้อยกำลังสองนะครับ กระจายครับเป็นหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองครับเท่ากับสี่หมื่นนะครับ อ่าทีนี้ เราอยากได้ค่าต่ำสุดของ x กำลังสองบวก y กำลังสองถูกไหมครับ ดังนั้นเราย้ายข้าง สอง เอ็กซ์ วาย ไปอีกฝั่งหนึ่งครับ ได้เป็น สี่หมื่น ลบครับ สอง เอ็กซ์ วาย อยากได้ค่าต่ำสุดของก้อนนี้ ดังนั้นก้อนที่มาลบต้องมีค่ามากที่สุด แต่จากเมื่อกี้นี้เราหาได้แล้วครับว่าค่ามากที่สุดของ x y นะครับ ค่ามากที่สุดของ x y ก็คือ a คือ หมื่น นะครับดังนั้นเราแทนค่า x y ตรงนี้เป็น หมื่น ไปเลยครับ ก็จะเป็น สี่หมื่น นะครับ ลบสองคูณกับ หมื่น คือ สองหมื่น ครับ อันนี้คือมินค่าต่ำสุดของนี่ครับ minimum ของ x กำลังสองบวก y กำลังสอง สี่หมื่นลบ สองหมื่น ก็คือ สองหมื่น นั่นเองนะครับ ดังนั้นตอบได้ครับว่า b เท่ากับ สองหมื่น โจทย์ถามหา b บวก a ครับ บอกว่าเมื่อกี้ b คือ สองหมื่น นะครับ a เมื่อกี้หาได้เป็น หมื่น ครับ ตอบ สามหมื่น ครับ ตัวเลือกข้อ C นะครับ ข้อ C อ่ะ ดังนั้นข้อนี้นะครับ หลักการก็คือเราย้ายข้างก่อนครับ จากสิ่งที่โจทย์กำหนดเอาค่าเอา x ไปไว้อีกฝั่งหนึ่งครับ ได้ y เท่ากับสองร้อยลบ x จากนั้นเราดูเราเราแทนค่าเข้ามาในตรงนี้ครับในแทนค่าเข้ามาใน x y แล้วก็จัดกำลังสองสมบูรณ์ให้เรียบร้อยครับ หาค่าต่ำสุดค่าสูงสุดของ x y ออกมานะครับ ทีนี้เมื่อเราได้ค่าสูงสุดของ x y คือ a เนี่ยคือ หมื่น แล้วเราก็ดู x กำลังสองบวก y กำลังสองบ้าง มันมีกำลังสองถูกไหมครับ ดังนั้นเรายกกำลังสองทั้งสองข้างตรงนี้นะครับ น่าจะได้พจน์กำลังสองออกมา ย้าย สอง x y มาลบ อยากได้ค่าต่ำสุด อันนี้ก็ต้องลบมากที่สุด ก็แทนค่า x y สูงที่สุดคือ หมื่น เข้ามานะครับ ได้ b เป็น สองหมื่น เมื่อเราได้แล้วเราก็หา b บวก a ได้ตามที่โจทย์ต้องการนั่นเองนะครับ ข้อนี้
นี่คือวิธีการลดอุณหภูมิความเครียดของพี่